ถือไปได้ เราก็ยัดใส่ข้างล่างเห็นไหม
อืม แล้วก็ ห้านาที
สวัสดีค่ะ
ยังไม่มีคนดูเลยนะคะ
อ๋อเราบันทึกแล้วไงมันไลฟ์
แอดมิ
ย้อนหลังได้
อืม
นนะแอดมิน
สวัสดีค่ะ
แอดมินหนึ่งแอดมินสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามากัน สิบเอ็ด คนแล้วเนาะ ตอนนี้ สิบสอง แล้วนะคะ อย่างที่ทราบนะคะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะเป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ วันนี้เนาะ เราก็ได้ประชาสัมพันธ์กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงนะคะ เดี๋ยวรอคนนะคะเข้ามาอ่ะอีกสักครู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ เราก็จะเริ่มทำการอ่าสอนนะคะ วิธีการทำสมุนไพรไล่ยุงนะคะ ตามเวลาที่กำหนดนะคะ ตอนนี้ก็รอกันอีกสักครู่นะคะ ค่ะ ระหว่างการสอนนะคะ หากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สามารถซักถามนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ค่ะวันนี้เราเนี่ยมีความรู้มากมายเลยนะคะที่จะมาแนะนำให้ทุกคนทราบนะคะเกี่ยวกับการทำถุงหอมสมุนไพรเนาะ ค่ะ ตอนนี้เข้ามากันกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ก็เข้ามากันประมาณ อ่า
สิบคนแล้วเนาะ
สิบคนแล้วเนาะ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะ ใกล้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
อ่าวันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ทานข้าวกันหรือยัง อ่าวันนี้เราก็นัดกันดึกหน่อยเนาะ มีใครกินข้าวมาหรือยังคะ อ๋อคุณสิทธานันทานข้าวแล้วเหรอคะ กินข้าวกับอะไรคะเนี่ยวันเนี้ย ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เข้ามากันประมาณสิบคนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เสียงเบาเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพูดให้ดังขึ้นนะคะ
อ่าเดี๋ยวลองเทสไมค์นะคะ ได้ยินไหมคะ ตอนนี้พูดได้ยินไหมคะ พอได้ยินอยู่ไหมคะ
ดังมาก ถึงดังก็ไม่ดังเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ หนึ่งทุ่มตรงแล้วเนาะ เดี๋ยวดิฉันนะคะจะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุชิราแสงสุธรรมนะคะ
ค่ะ ส่วนดิฉันนางสาวเมธาดาพัฒนาคูหานะคะ เป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
ค่ะวันนี้ก็ทราบกันไปแล้วเนาะว่าเรานะคะได้ประชาสัมพันธ์แล้วนะคะว่าว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยเรานะคะวันนี้เราจะมาทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงกันนะคะซึ่งก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสมุนไพรในที่ใช้ในการไล่ยุงกันก่อนเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะอย่างที่ได้ให้คำแนะนำไปนะคะก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะคะหลักๆเนาะก็อย่างแรกคือวิธีการไล่ยุงนะคะสมุนไพรมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตะไคร้นะคะสาระแหน่ใบกะเพราใบแมงลักเนาะที่หากันได้นะคะง่ายๆตามบ้านเลยก็อย่างเช่นตะไคร้นะคะเราจะเอาตะไคร้นะคะ สี่ถึงห้า ต้นเนี่ยมาทุบเนาะให้พอมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะคะหรือว่าจะเป็นพวกใบสะระแหน่ใบกะเพราใบโหระพานะคะพวกนี้ก็เอามาขยี้นะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมเนาะพวกนี้นะคะสามารถนำไปใส่ถุงนะคะถุงตะข่ายหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าผ้าขาวบางเนาะไปสามารถที่อ่าใส่นะคะใส่เป็นถุงเนาะแล้วก็ผูกนะคะแล้วก็ไปวางไว้บนจุดอับได้นะคะค่ะต่อมาเนาะจะเป็นพวกมะกรูดมะนาวนะคะหรือว่าเปลือกส้มนั่นเองเราจะใช้เปลือกของเขานะคะในการที่เราจะเอามาใส่ถุงนะคะทำเป็นถุงหอมเนาะเอาไว้ที่อับเราก็สามารถไล่ยุงได้เช่นกันอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกป้องกันยุงวางไข่เราก็จะใช้มะกรูดนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะหน้าตาแบบนี้นะคะมะกรูดนะคะหรือว่าจะเป็นข่าค่ะเรานะคะสามารถเนี่ยเอาหย่อนไว้นะคะในโอ่งน้ำนะคะหรือว่าถังน้ำนะคะที่มีน้ำขังได้เนาะก็สามารถป้องกันยุงวางไข่ได้นั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะจะเป็นวิธีการทาผิวเนาะเผื่อใครสนใจจะลองไปทำนะคะก็จะเป็นใบแมงลักนะคะใบสะระแหน่เนาะแล้วก็ตะไคร้นะคะเอามาทุบนะคะให้มีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยมีน้ำมันออกมาเนาะเราก็นะคะก็สามารถเอามาทาผิวนะคะเพื่อสามารถป้องกันแล้วก็ไล่ยุงได้แล้วก็ยุงไม่ได้มากัดเราได้เช่นกันค่ะแต่ว่านะคะวันนี้นะคะเราจะมาสอนนะคะวิธีการทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงนะคะจากสมุนไพรที่หาได้ตามบ้านเลยค่ะก็จะเป็นพวกอ่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะกรูดมะนาวหรืออะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะคะจะให้คุณเมธาดานะคะเป็นคนสอนวิธีการทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงกันเลยค่ะ
ค่ะ การทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงเนี่ยนะคะ ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าอ่านอกจากจะปลอดสารพิษแล้วเนี่ยยังมีกลิ่นหอมด้วยเนาะ แล้วก็หาได้ง่ายราคาไม่แพงนะคะ ซึ่งอ่าอย่างที่คุณสุชิราได้แนะนำไปเมื่อครู่นะคะว่าอ่าวัตถุดิบในการที่ใช้ทำก็จะมีตะไคร้ มีข่า มีอ่าใบมะกรูด ลูกมะกรูด หรือลูกมะนาวนะคะ หรือเปลือกมะนาวนะคะ ตามแต่ว่าที่เราอยากต้องการจะใช้อะไรหรือว่าเราสะดวกที่มีอันไหนอยู่ในบ้านนะคะ ก็วิธีทำนะคะ เราก็จะนำสมุนไพรของเราเนี่ยที่เราเตรียมมานะคะ หั่นให้เป็นแว่นบางๆค่ะ อย่างเช่นนี้นะคะ นี่หั่นเป็นชิ้นบางๆอ่ะให้ละเอียดเลยเนาะ หั่นไป อันนี้ก็ใบมะกรูดก็หั่นเป็นอ่าอันชิ้นเล็กๆบางๆอย่างนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ข่านะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นแว่นบางๆ อย่างนี้เนาะ นี่ใบมะกรูดก็เช่นกันนะคะ เราก็จะมาเอามาทำเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ ก็คือการบูน เอ๊ะ ค่ะ ค่ะ นะคะ อ่า ซึ่งถุงหอมเนี่ยนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะคิดว่า เออ เรามีแค่อย่างเดียวเนี่ย ใช้อย่างเดียวได้ไหม เราก็สามารถใช้ได้นะคะ สมมุติว่าบางคนเนี่ยสะดวกที่จะใช้ตะไคร้อย่างเดียว เราก็สามารถใช้ตะไคร้เนี่ยมาทำอย่างเดียวได้นะคะ โดยไม่จำเป็นต้องมีสมุนไพรตัวอื่น แต่ว่าวันนี้นะ เราอาจจะมาสอนวิธีที่จะทำเป็นแบบสมุนไพรรวมสี่ชนิดนะคะ ก็คือมะกรูด ตะไคร้ ข่า แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ มาค่ะ ขั้นแรกนะคะ ที่หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ อ่า ส่วนผสมของเรานะคะ สมุนไพรที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่เข้าไป บดให้แห้งนะคะ ย้ำนะคะ ใช้คำว่าบดนะคะ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้อง ต้องตำจน จนละเอียดนะคะ แค่บดจนมีกลิ่นของสมุนไพรออกมา ก็พอนะคะ ให้มันมีกลิ่น ค่ะ แล้วก็บดนะคะ บด อุ้ย เหมือนทำยำเลย
หอมใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ จนกว่าจะมี อ่า กลิ่นน้ำมันหอมระเหยของเรามาขึ้นมานะคะ
อืมตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะคุณเมธานาหอมมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วเนาะ
อืมมีกลิ่นแล้วเนาะ
อ่า เราก็ไม่ต้องทำจนละเอียดนะคะ
กลิ่นสดชื่นมาก
แค่บดจน อ่า มีกลิ่นออกมาอย่างที่เราทำนี้นะคะ ก็จะ อ่า นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ แค่นี้เอง ไม่จะไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องละเอียดเลยเนาะ โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะตักออกมาให้ดูนะคะ อ่า นี่ค่ะ อ่า เราก็จะมาใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้สำหรับคลุกนะคะ ในส่วนของการบูนที่เราจะใส่เนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง บางคนคิดว่า เอ้ย เราไม่อยากได้การบูน เราไม่อยากใส่การบูน หรือไม่สะดวกจะหาเนี่ยก็ไม่จำเป็นก็ได้นะคะ แต่การใส่การบูนเนี่ยจะช่วยให้กลิ่นหอมอยู่นานยิ่งขึ้นเนาะ อ่า แต่ในนี้เราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็จะใส่ลงไปประมาณ อ่า หนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคนสมุนไพรกับการบูนเนี่ยให้เข้ากันนะคะค่ะ อ่า พอเราคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถุงหอมการบูนสมุนไพรของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำมาใส่ซองอย่างนี้ได้นะคะ ซองนี่คือซองถุงหอมนะคะ แล้วแต่คนจะชอบเลย หรือว่าบางคนไม่สะดวกจะใช้ถุงหอม เราก็สามารถใช้ผ้าขาวบางได้นะคะ ซึ่งมีราคาถูกกว่าเนาะ ค่ะ ก็ก็จะเอา อ่า ใส่ถุงเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ถุงหอมสมุนไพรสำหรับไล่ยุงแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำไปวางไว้ในบริเวณที่อับที่มียุง หรือว่าแขวนไว้ในบริเวณที่ต้องการที่ได้เลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ กลิ่นค่อนข้างหอมมากเลยนะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายเนาะ ก็พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ สามารถซื้อเป็นเครื่องต้มยำได้นะคะ เราก็เหลือจากการทำต้มยำเราก็สามารถทำถุงหอมไปด้วยได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ หน้าฝนก็ทุกคนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าจะมียุง โดยเฉพาะยุงลายเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคหลักเลยเนาะที่จะเจอกันบ่อยๆซึ่งเวลาที่คนเนี่ยมีโรคไข้เลือดออกมาแล้วเนาะ เขาก็จะต้องฉีดยากันยุงเนี่ยตามบ้านใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาป้องกันกันก่อนดีกว่าดีกว่านะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเกิดโรคต่างๆตามมาเนาะ ค่ะ
ค่ะ การที่ทำถุงหอมทุกคนที่ทุกที่สาธิตให้ทุกท่านเห็นแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ มันเป็นขั้นตอนง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานเลย แล้วก็จะสามารถเพียงเท่านี้เนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออ่าสเปรย์กันยุงหรือว่าต้องทนดมกลิ่นของธูปไล่ยุงนะคะ ก็สามารถที่จะมีถุงหอมสมุนไพรที่สามารถใช้ไล่ยุง แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีสารเคมี
ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะมีคำถามสามารถอ่าส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็จะขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเนาะ บางคนนะคะอาจจะชอบทั้งการบูรนะคะ แล้วก็อยากให้มันมีกลิ่นหอมมากขึ้น แล้วก็สดชื่นเนี่ยอาจจะใช้เป็นการบูรแล้วก็เมนทอลนะคะ ที่สามารถอ่าซื้อได้ง่ายนะคะ ด้วยกันเนาะ เขาก็จะมีทั้งการบูรแล้วก็เมนทอลให้ ซึ่งเมนทอลเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมแล้วก็สดชื่นนะคะ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เราสามารถเอาไปนะคะ ประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะคะ เรานะคะไม่จำเป็นจะต้องอ่าทำสูตรตามเราทั้งหมดนะคะ เราสามารถเลือกทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นแค่ตะไคร้อย่างเดียว อาจจะเป็นผิวมะกรูดอย่างเดียว หรือว่าจะเอามะกรูดลูกทั้งลูกนะคะ แล้วเอาไปหย่อนในน้ำแล้วก็ป้องกันยุงวางไข่ได้เช่นกันนะคะ ลูกมะนาวหรือว่าลูกส้มเช่นกันค่ะ แล้วก็พวกข่านะคะนี่อย่างเช่นแบบนี้เนาะ เราสามารถเอาไปตำนะคะ ให้มีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะคะ แล้วก็เอามาทาผิวได้ค่ะ ถ้าท่านใดสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ
วิธีการทำยุงลายให้
<laughs>
ค่ะนอกจากการใช้ถุงหอมไล่ยุงแล้วนะคะเรายังมีมาตรการสามเก็บอย่างที่เคยให้คำแนะนำไปใช่ไหมคะก็คือการเก็บบ้านเก็บขยะแล้วก็เก็บน้ำนะคะโดยการเก็บบ้านให้ปลอดโปร่งนะคะเพื่อที่จะอ่าไม่มีที่อยู่ของยุงนะคะไม่ให้ยุงไปเกาะพักเนาะแล้วก็การเก็บขยะนะคะเก็บขยะที่อาจจะเป็นแหล่งน้ำขังหรือว่าที่ที่สามารถทำให้ยุงวางไข่นะคะเช่นขวดน้ำเอยถ้วยพลาสติกเอยอะไรอย่างนี้นะคะค่ะแล้วอย่าง และสามนะคะก็คือการเก็บน้ำเนี่ยค่ะเราก็เช่นการปิดฝาโอ่งการคว่ำกะละมังการคว่ำถาดรองจานรองกระถางต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะสามวิธีนี้ก็สามารถช่วยในการเพื่อป้องกันยุงได้เช่นกันค่ะ
สำหรับบางบ้านเนาะที่มีตู้กับข้าวนะคะส่วนมากเนี่ยก็จะมีการวางถาดไว้รองเนาะเพื่อกันมดขึ้นใช่ไหมคะบางบ้านก็ชอบใส่น้ำลงไปแต่ว่าทุกท่านทราบไหมคะว่าเราสามารถเปลี่ยนน้ำนะคะเป็นอย่างอื่นได้นะคะเช่นขี้เถ้านะคะหรือว่าจะเป็นน้ำมันนะคะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ยุงวางไข่นะคะหรือว่าบ้านไหนนะคะมีแจกันนะคะหรือว่ามีอ่างน้ำนะคะนะคะสำหรับพวกอ่าเลี้ยงปลาเนาะอาจจะเป็นให้อ่าเลี้ยงปลาเพื่อที่ให้ปลาเนี่ยกินลูกน้ำยุงลายหรือตัวโม่งเนาะหรือว่าถ้าเกิดมีแจกันแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนนะคะแจกันไหว้พระเนาะทุกเจ็ดวันนะคะเพื่อให้ยุงเนี่ยไม่สามารถวางไข่ได้เนาะ
ค่ะมีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ค่ะสำหรับสำหรับท่านใดนะคะที่มาไม่ทันเนาะในช่วงแรกนะคะที่ที่ดิฉันนะคะได้แนะนำเนาะเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะในการไล่ยุงก็จะแบ่งทั้งหมดด้วยกันนะคะสามกลุ่มเนาะกลุ่มแรกก็จะเป็นการไล่ยุงเนาะจะใช้พวกอ่าตะไคร้นะคะหรือว่าจะเป็นใบกะเพราใบแมงลักหรือใบสะระแหน่นะคะเอามาสามารถที่จะทุบหรือตำหรือบดละเอียดให้มีกลิ่นหอมระเหยนะคะแล้วก็สามารถไล่ยุงได้เช่นกันนะคะแล้วก็พวกของลูกมะกรูดลูกมะนาวนะคะหรือว่าจะเป็นส้มนะคะเอามานะคะไปฝานเปลือกเนาะให้เป็นชิ้นนะคะแบบชิ้นแบบนี้เนาะนี่แบบนี้ฝานนะคะเปลือกออกมาเนาะให้มันมีกลิ่นเนาะแล้วก็ใส่อ่าเป็นพวกถุงนะคะหรือว่าผ้าขาวบางเนาะทำเป็นอ่าถุงหอมได้เช่นกันนะคะไม่จำเป็นต้องใส่การบูนก็ได้ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะนอกจากโรคที่มากับยุงลายแล้วเนี่ยนอกจากไข้เลือดออกแล้วนะคะก็ยังมีโรคอื่นๆอีกโรคที่สำคัญก็คือโรคปวดข้อยุงลายคือชิคุนกุนย่านะคะและอีกโรคหนึ่งก็คือ
ค่ะ โรคไข้ซิก้านั่นเองนะคะ
ค่ะซึ่งก็เป็นโรคที่มีความอันตรายเหมือนกันนะคะแล้วก็ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะคะค่ะเพราะว่าใกล้หน้าฝนแล้วอยากให้ทุกคนนำวิธีวิธีทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงของเรานะคะไปใช้ในการป้องกันยุงลายค่ะขอบคุณคุณทิพกรที่เข้าร่วมรับฟังนะคะ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาฟังไม่ทันเนาะเรานะคะก็จะมีไลฟ์ย้อนหลังนะคะสามารถเข้ามาดูได้นะคะที่เพจเพจเทศบาลบ้านบึงนะคะในทาง Facebook นะคะหากท่านใดสนใจเนาะสามารถเข้ามาซักถามได้นะคะถ้าท่านใดเนี่ยไม่กล้าซักถามกันตรงนี้เนาะอาจจะมาพิมพ์ทักมาที่เพจเทศบาลบ้านบึงได้นะคะอ่าค่ะก็อย่างที่ทราบไปแล้วเนาะอ่าสมุนไพรเนาะอย่างแรกก็ที่ไล่ยุงเนาะอย่างที่สองก็เรื่องของการป้องกันยุงวางไข่อันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันค่ะโดยเฉพาะบ้านที่มีถังน้ำนะคะหรือโอ่งน้ำเนาะเราก็ต้องเอาพวกมะกรูดนะคะหรือว่าจะเป็นข่านะคะเป็นอ่าเป็นเป็นลูกๆอย่างนี้เลยก็ได้เนาะเอาใส่เข้าไปนะคะในโอ่งน้ำนะคะเพื่อป้องกันยุงวางไข่ได้เนาะเพราะว่ายุงเนี่ยจะไม่ชอบนะคะกลิ่นที่มีกลิ่นหอมนะคะหรือกลิ่นฉุนพวกนี้เนาะหรือว่าบางบ้านนะคะไม่จำเป็นต้องทำพวกนี้ก็ได้ค่ะเราก็แค่เก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อยนะคะเก็บขยะภายในบ้านเนาะจัดสิ่งแวดล้อมให้ใหม่เนาะให้มันสว่างไม่มีที่อับเนี่ยก็สามารถป้องกันได้เช่นกันส่วนวิธีการทาผิวนะคะก็จะใช้เป็นพวกอ่าข่านะคะแล้วก็เป็นพวกสะระแหน่หรือว่าจะเป็นอ่าใบแมงลักนะคะสามารถมาขยี้นะคะหรือว่าทุบให้มันมีกลิ่นแล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยออกมานะคะแล้วก็เอามาทาผิวได้เช่นกันค่ะ
อ่าซึ่งวิธีการทำน้ำมันหอมระเหยนี่ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะลองทำนี้ก็อ่าสามารถค้นหาวิธีการทำใน YouTube ได้นะคะค่ะเพราะว่าอ่าการทำเนี่ยน้ำมันหอมระเหยนี่ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะวันนี้เราก็จะมาเราก็เลยนำเป็นถุงหอมไล่ยุงมาให้ทุกคนเองเพราะว่าทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานทั้งวันแล้วก็เร่งรีบนะคะค่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะสามารถพิมพ์บอกมาได้เลยนะคะสำหรับคนผู้คนที่มีคำถามค่ะ ค่ะ อ่า ผู้เข้าชมทั้ง สิบห้า คนมีคำถามไหมคะ ทั้ง สิบห้า ท่านมีคำถามอะไรอยากจะถามหรือเปล่าคะ อ่า ทุกท่านทราบไหมคะว่าเราเนี่ยมีกลุ่มไลน์ที่ไว้สำหรับประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันยุงลายของโครงการของเราไว้ด้วยนะคะ ก็คือโครงการชาวกวนอูปลอดภัยจากยุงลายนะคะ ค่ะ ก็สามารถเข้าได้จากในกลุ่มไลน์นะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code อ่า อยู่ในโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ อ่า ที่เราลงไว้นะคะ ค่ะ ตรงนั้นก็จะมี อ่า ใบความรู้ใบนี้นะคะ ที่เราแปะไว้จะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ แล้วก็จะมี อ่า มาตรการสามเก็บนะคะ ว่ามีแต่ละอย่างเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีบอกไว้รวมถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรคนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ มีอ่ามีคนถามคำถามมานะคะว่าใช้ได้อ่านานกี่วันใช่ไหมคะ ถุงหอมนะคะใช้ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนาะอ่าซึ่งเรานะคะสามารถยืดระยะเวลานะคะด้วยการใส่พวกการบูนนะคะหรือว่าจะใส่พวกเมนทอลนะคะที่มีกลิ่นหอมสดชื่นเนาะสามารถยืดระยะเวลาในการใช้งานได้นะคะ ซึ่งของพวกนี้นะคะสามารถทำไปย่อยสลายได้เนาะหลังจากใช้แล้วนะคะเราก็ทำได้ง่ายเนาะเป็นของที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ ค่ะแล้วก็เป็นราคาราคาค่อนข้างที่จะถูกด้วยเนาะเห็นบางบ้านนะคะที่พวกเรานะคะได้ไปสำรวจเนาะก็จะมีการปลูกต้นข่าตะไคร้ใบมะกรูดไว้หน้าบ้านหรือหลังบ้านกันด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้บอกไปแล้วเนาะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ หรือถ้าเกิดเราทำไว้เยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะอยู่ไว้ได้นานเนาะเอ่อเพราะว่ากลิ่นพวกนี้ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นหอมซึ่งดิฉันนะคะแล้วก็สมาชิกนะคะก็ได้ทดลองทำนะคะก็อยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานมากเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมตลอดทั้งวันด้วยนะคะไม่มียุงเลยค่ะ มีท่านใดมีคำถามอีกไหมคะ หากท่านใดเข้ามาไม่ทันนะคะสามารถดูย้อนหลังนะคะได้ที่เพจเทศบาลบ้านบึงได้เลยนะคะ มองไม่เห็น
อ่า เดี๋ยวขอดูคำถาม ขออนุญาตดูคำถามนะคะ ถุงหอมที่ใช้ต้องทิ้งไหมคะ หรือซักใช้ใหม่ได้ ถุงหอมนะคะ ถ้าเกิดอ่าสามารถซักแล้วใช้ใหม่ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะคะ ค่ะ เพราะว่าอ่ามันไม่ได้ ค่ะ มันก็จะประหยัดค่าทำค่าซื้อถุงไปค่อนข้างเยอะเนาะ
ซึ่งเรานะคะก็แนะนำเนาะไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นถุงตาข่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถใช้ผ้าขาวบางเนาะมาทำได้แล้วก็ถ้าเกิดใช้อ่าหมดแล้วเนาะพวกสมุนไพรเนาะเราก็สามารถทิ้งสมุนไพรนะคะ
แต่เรา
ซึ่งไม่อ่าไม่เป็นอ่าภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็เอาพวกอ่าผ้าขาวบางที่เราใช้แล้วนะคะ ไปซักแล้วก็นำมาทำใหม่ได้เช่นกันนะคะ เราก็ไม่ต้องเปลืองตังค์หลายรอบเนาะสามารถประหยัดเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ ดีกว่าต้องที่เราจะเป็นโรคเนาะเราก็มาเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาเนาะ
อ่ามีใครมีคำถามอีกไหมคะ
มีท่านใดต้องการถามคำถามของพวกเราไหมคะ เราสามารถอ่าให้ทุกท่านนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้เลยค่ะ
นอกจากการแสดงนอกจากการให้คำถามแล้วนะคะ ยังสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำถุงหอมนี้ได้ในช่องแชทด้านล่างอีกด้วยนะคะ
หรือท่านใดนะคะต้องการเสนอแนะวิธีการทำถุงหอมนะคะในแบบอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพื่อที่จะได้อ่าแนะนำนะคะอ่าในสมาชิกนะคะ ให้ได้รู้ร่วมกันด้วยว่าวิธีการทำถุงหอมไม่ได้มีแค่วิธีที่เราสอนไปเท่านั้นนะคะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครมีญาติมีพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่หมู่บ้านอื่นๆ ชุมชนอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์วิธีการทำถุงหอมนี้ไปให้ญาติพี่น้องของเราได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดไม่มีคำถามอะไรแล้ววันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามหลังจากนี้เนี่ยสามารถสอบถามผ่านกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ เราจะมีคนอยู่ตอบให้นะตามเวลาราชการนะคะค่ะ ถ้าเกิดยังไง ถ้าเกิดยังไงขอหัวใจเป็นกำลังใจให้สำหรับปิดท้ายไลฟ์หน่อยได้ไหมคะ ขอหัวใจเยอะๆเลย
ขอบคุณนะคะในการเข้าร่วมนะคะในการรับชมโครงการของเรานะคะ นิสิตพยาบาลของเรานะคะ ก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่มีคนเข้ารับชมนะคะ ในการทำกิจกรรมของเรานะคะ โครงการกวนอูร่วมใจนะคะ ป้องกันยุงร้ายโรคร้ายจากยุงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาเข้าชมมากเลยนะคะ หากมีคำถามอะไรสามารถสอบถามผ่านกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ารับชมแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ